ดาบยี่สิบต้องโดโอะใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ครับเรามากันเต็มตีนครับ ด้วยการเติม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรัฐบาลไทยนะครับทุกๆคนต้องบอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกครับที่ผมจะเปิดการ์ดบวกแปดฮอตซึ่งต้องขอขอบคุณน้องบอสบอสวิกมากๆนะครับที่ส่งมาให้พี่เปิดครับ ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ไม่มีปัญญาเติมแล้วเนี่ยโอ้ขอบคุณครับสำหรับ donate
ว่าไงหนองเรามาโนถลังตลาดเพิ่มทรัพย์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะตัวใหญ่ขึ้นเล็กเท่าเดิม
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นแต่ก็ไม่เล็กเท่าเดิมครับหมายถึงหำเนี่ยทุยมาลุยกันต่อผมขอรับก่อนครับนี่ครับคิดว่าจะไม่ได้เปิดแล้วการ์ดบวกแปดฮอตแล้วก็การ์ดตำนานครับมาครบ หมื่นห้าพัน โอเคครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ากดรูปแบบหนึ่งหรือรูปแบบสองอันไหนคุ้มกว่าจริงๆก็ยังไม่ได้พิสูจน์ขนาดนั้นนะครับแต่ก็กดไปเรื่อยๆรัวๆเดี๋ยวผมขอกดเอาเอาให้มันเศษหมดไปก่อนนะครับโอ้โหดาวยังไม่ได้สักเม็ดเลย ดาวยังไม่ได้สักเม็ดโอเคเศษหมดแล้วนะครับ ไปครับสี่ดาว ไปครับสามดาวครับ ไอคอนครับไม่ได้ครับไอสัตว์โอ้หนึ่งดาวครับอุ้ยถ้าเกิดจะเอาดาวนะผมมองว่าตอนนี้นะเท่าเท่าที่รู้สึกนะจะเอาดาวนะแบบสองคือคุ้มกว่ามากครับแบบสองคุ้มกว่ามากงั้นจัดไปสองร้อยดวงสองร้อยบาท โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ไอคอนไม่มายี่สิบเจ็ดดาวโอเคนะ สองดาวครับ หนึ่งดาวหนึ่งร้อยไอ้ยี่สิบดาวครับ ยี่สิบน่าจะคุ้มกว่าจริงๆครับเท่าที่เท่าที่ลองสังเกตดูนะครับตอนนี้เท่าที่รู้สึกนะครับยี่สิบดูเหมือนคุ้มกว่านะครับแต่เรายืนยันคำเดิมครับเราจะกดคะกดสลับกันไปเรื่อยๆครับโอ้โหแต่แม่งหนึ่งดาวอ่ะได้ หนึ่งพัน เอ็ม นะเมื่อกี้ยังโอเคนะครับได้ หนึ่งพัน เอ็ม มายังโอเคครับการ์ดไอคอนมึงออกจากตรงนี้ให้กูหน่อยเถอะ ได้ไหมไอเวน โอ้โห โอ้โหพัน เอ็ม โอ้โหสี่ร้อย เอ็ม ครับ คือตอนนี้ครับสิ่งที่ผมอยากเห็นคืออะไรปะการ์ดบวกแปดตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะได้ยากหรือได้ได้ง่ายไหมครับแต่คือตอนนี้ขอเถอะ ออกมาก่อนเถอะ ออกมาให้หน่อยครับการ์ดบวกแปด โอ้โห เย็ดกระเบื้องครับ อ่ะโอ้ยสี่ดาวโอเคกดสิบได้สี่ดาวอย่างนี้คุ้มนะอย่างนี้คุ้มอย่างนี้คุ้มอย่างนี้คุ้มครับโอ้โหกดยี่สิบได้ดาวเดียวเย็ดพ่อกระเบื้องแตก โอ้โหสี่ดาวโอเคโอเคโอเค โอเคผมจะกดสองร้อยอีกทีนึงนะ ผมขอเลยกดสองร้อยอีกทีนึงครับ สมัลลากเตสลัมมากโตต้องบอกกันว่ากดคลิกเดียวราคา สองพัน บาท พาญาติญาติหรือพาน้องๆพาญาติพี่น้องไปกินข้าวนี่แบบได้อุ่มๆเลยนะครับกินข้าวนี่อิ่มๆเลยนะ สองพัน บาทคลิกเดียวครับสองร้อยจัดไป เฮีย สามสิบสองดาวไอคอนก็ไม่มา นี่ครับคือไม่มีอะไรมากครับการกดสองร้อยมันแค่
ขอให้ได้ขอให้โดนครับบวกแปด
ขอให้ได้ขอให้โดนครับบวกแปดได้ครับขอให้ได้อย่างเดียวครับไม่ต้องโดนครับ
กระเบื้องโชว์หน่อยครับจากเพชรบ้านนาแก
เพชรบ้านนาแกเดี๋ยวพี่กระเบื้องโชว์อุ้ยห้าดาวโอเค กระเบื้องโชว์เลยเหรอมาทุยตอนนี้เลยเหรอสวัสดีครับโอ้ห้าดาวโอเคไก่ย่างปะเนี่ย
เอาจริงๆไอคอนออกง่ายสุดแต่พี่ดวงดีเกินไป
เอาจริงไอคอนออกง่ายสุดแต่พี่ดวงดีเกินไปดวงดีเหรอเนี่ยที่ไม่ออกไอคอนเนี่ย โอ้โหทุกคน เริ่มเกลือแล้วว่ะ เริ่มเกลือว่ะไม่เอาเลยนะกดสองร้อยไม่เอานะสองร้อยไปสองทีแล้วนะ สองร้อยผมไปสองทีแล้วนะ
ชวนเพื่อนเพื่อนกินยาฆ่าหญ้าลงเฟซมากินกันต่อเป็นชาเลนจ์แล้วแชร์ลุ้นรับเงินรางวัล
<laughs>
หนึ่งพัน บาท
ชวนเพื่อนๆมากินยาฆ่าหญ้าไอชิบหายกูโดนดราม่าดิชวนคนมากินยาฆ่าหญ้าเป็น challenge โอ้โห ไอ้บวกแปดโอเคบวกแปดมาอย่างน้อยใบหนึ่ง บวกแปดพ็อกบาจีอาต้องมาครับ มีคนบอกว่า จี เอ็ม ปรับ rate แล้วอันนี้จริงไหมครับ อันนี้พี่ไม่ทราบว่ะมันปรับ rate บ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเติมไปหมื่นนึงได้แปดหมื่นล้านรวมทุกอย่างคุ้มไหมครับ
rate มึงปรับขนาด โอ้ยได้แปดหมื่นล้านโคตรคุ้มครับเติมแค่หมื่นเดียวครับ โอ้โหหนึ่งดาวอ่ะ เฮ้ย พี่เต้นไอคอนจะออกกูบอกเลยไอคอนมากูเต้นอะ อย่าให้กูเต้นก่อนเลย เออ โอ้ยบวกแปดโอเคโอเคบวกแปดสองใบแล้วนะ แต่มันจะได้ไหมเนี่ยมันบวกแปดถึงบวกอะไรเนี่ยบวกแปดถึงบวกหก ยากครับ บอกได้เลยว่ายากเอ้ากดผิดมากดหนึ่งครั้งอีกเออดาวหนึ่ง โอเค โอเคไอคอนเฮีย ไอคอน ไอคอนไอคอนไอคอนสยามไปเลยโอเค เฮ้ยนี่ผมแบบผมรู้สึกว่าผมกดรัวแล้วเร็วมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมกดรัวแล้วเร็วมากมีคนบอกว่ากิจกรรมต้องเติมแรกๆของจะ drop ดีกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมคือถ้าเกิดจริงก็คงเป็นการปรับ rate อย่างที่เวงว่าแหละครับ น่าจะเป็นการปรับ rate ที่เวงว่าครับแต่อาจจะไม่จริงก็ได้ครับมองโลกในแง่ดีดวงอาจจะไม่ดีก็ได้ครับเพราะไม่ได้ปรับ
รับเพื่อนผมหน่อยผมเปลี่ยนรหัสโทนี่ตอง
ได้ครับเดี๋ยวรับเพื่อนครับ โอ้โห ดีครับทุกคนครับใกล้จะหมดแล้วไอ้เหี้ยหมื่นห้าเร็วมากครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเร็วมากครับนี่ครับทุกคน หนึ่งหมื่นห้าโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย ไอคอนไม่ได้เลยครับทุกคนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเร็วมากครับ เย็ดแหมม ไอไอคอนมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยไอคอนโอ้เว้ย ไอคอนกองหน้ากองกลางมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยทุกคนมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับทุกคน วู้ฮู้ โอ้โหคัดห้าสิบนักเตะกดสามสิบทีนะเผื่อไอคอนอีกใบหนึ่งโอ้ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มีคนบอกให้เต้นด้วยได้ไอคอนได้ครับ เบาๆพอเบาพอโอ้โห เออ โอ้โหไอคอนอีกใบนึงได้ไหมอีกใบหนึ่งเดี๋ยวกูลุกเลยอีกใบหนึ่งเดี๋ยวกูลุกเลยอีกใบหนึ่งเดี๋ยวกูลุกเลยเต้นก่อนเดี๋ยวมึงจะกูเต้นขนาดไหนกูเพลงก็ไม่มีบิวต้องเต้นอะไรขนาดไหนเนี่ยมึงก็พิมพ์กันจังเลยให้เต้นเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอมันมีเปิดหนึ่งดาวไหมมันมีเศษหนึ่งดาวไม่มีใช่ไหม เต้นปานามาด้วย มันเพลงมันก็ไม่มีมึงเจ้าขนาดไหนนะ โอ้โห เต้นก่อนเอากูเต้นเอากูเต้นให้พวกมึงแล้วเนี่ย เอาพอใจยังอ่ะเดี๋ยวกูต้องเต้นสักแบบยี่สิบนาทีอะไรอย่างงี้ไหม มึง step เดียวก็พอละกดเก้าสิบอะไรล่ะน้องชายมีห้าสิบ โอ้ไม่ได้แล้วครับ ไอคอนมาดอกแรกดอกเดียวอ่ะโอ้โหสุดท้ายแล้วครับทุกคน สุดท้ายแล้วครับอันนี้ ไอ ดี นี้น่าจะขึ้น top ห้า top สี่แล้วนะฮะ โอ้โหไม่ได้นะครับได้ไอคอนมาหนึ่งใบครับทุกคน ไอคอนมาหนึ่งใบก็ โอเคครับโอเคโอเคนะ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูเปิดการ์ดกันครับไปครับเราไปดูเปิดการ์ดกันครับผมไป โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดเงิน M กันก่อนตอนนี้เงิน M มีสี่หนึ่งแปดสามนะครับ สี่หนึ่งแปดสามครับ โอเค เยสหมื่นสองหกร้อย เยสพันสี่ เยสพันสามเย็ดเคสี่พัน เย็ดเงาะสองพันเย็ดกระเบื้องสามร้อย เย็ดโคกเจ็ดพันอู้หูเยอะมากครับ เงิน M เยอะมากครับทุกคน โอเค อุ้ย เงิน M เยอะมากครับทุกคน เงิน M ผมเยอะมากครับนี่ครับ สามหกหกห้าลบอุ้ยได้เกือบสามหมื่นล้านครับทุกคนตีไปสองหมื่นเก้ากว่าเกือบสามหมื่นล้านนะครับแค่เงิน M นะครับ นี่ครับบวกแปดพวกเองอยากเห็นใช่ไหมบวกแปดอันนี้เฮ้ย ธรรมดาธรรมดาคนดวงดีครับ เปิดการ์ดไหนก่อนดีอะครับทุกคน เปิด ผมขอเปิดแบบโหดๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอแบบโหดๆไปก่อนเลยจัดไปบวกห้า สามพัน M บวก สามพัน M บวก โอ้โหเยมันโอโอซิลไอ้
เคไออาร์เอเอ็นอีเคไอแผนบีครับ
โพโดสกี้ ได้ครับเดี๋ยวพี่ดูทีมให้นะครับรอแป๊บนึงขอเปิดกิจกรรมให้เสร็จก่อนนะครับจัดไปอีกหนึ่งครับ จัดไปอีกหนึ่ง จัดไปอีกหนึ่งเอ้ย วี ที อาร์ ตัวดำๆสี่สิบห้าเบอร์บาโลเตลลี่เฮียไหมเนี่ย โอ้โหพันสอง พันสอง โอ้โห กากไม่ว่าพันสองอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับ ไอคอนที่ผมได้มานะครับ มีอยู่สองใบนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอเปิดบวกแปดก่อนนะ ขอบวกแปดมันมาสักตัวนะ ผมไม่รู้ว่าบวกแปดจากการ์ดนี้มันได้ยากหรือเปล่า แต่ว่า stat มันแค่แปดสิบห้าครับ แปดสิบห้าบวก คือถ้าเกิด stat สักเก้าสิบยังโอเคนะ เหมือนแบบ เหมือนไม่อยากแจกอะอ่ะเหมือนมึงไม่อยากแจกอะบวกแปดอะ จี เอ็ม เฮ้ย จี อาร์ บวกแปดบวกแปดมาก่อนสเปน บวกแปดบวกแปด โอ้บวกเจ็ด เฮียถ้าเกิดบวกแปดนะมึง ถ้าเกิดบวกแปดนะมึง โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ จัดไปอีกหนึ่ง จัดไปอีกหนึ่งบวกแปดบวกแปดบวกแปด เฮ้ยบวกแปดวะ เฮ้ยบราซิล แอล บี ว่ะเฮียตัวเฮียแน่เลย โอ้บวกหกเลย พ่อมึง มาเชโล บวกหกเลยครับ บวกหกเลยอ่ะ ไม่โอเค ไม่โอเคอ่ะ ผมไม่ค่อยโอเคกับ หืม อันนี้คือคันหัวเลยครับ โอ้โห กูจะเปิดการ์ดไหนก่อนดีเนี่ย เก้าสิบแปดบวกบวกห้าไป เก้าสิบแปดบวกบวกห้า อันนี้ผมบอกเลยว่าตัวดีแน่นอน stat เก้าสิบแปดบวกแล้วบวกห้า ยิ่งถ้าเกิดเป็นตัว เอ็ม ซี เป็นพวกกองหน้านะ รวย คอวยอรวย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีรอวยอ โอ้โห พี โอ อี ว่ะไอ้เหี้ย โอ้โห ประเทศเหี้ยนี่ตัวถูกทั้งนั้น โอ้โห ชาก้า โอ้โห เก้าร้อยเอ็ม เก้าร้อย เอ็ม ครับ อันนี้ถือว่าเจ๊งนะ เปิดได้แบบนี้สำหรับผมถือว่าเจ๊งนะครับ เจ๊งแบบบริสุทธิ์เลยครับ บวกแปด เอ้ย บวกห้า บวกเจ็ด บวกเจ็ดมา เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่ ตอนแรกนึกว่าไอ้นั่น โอ้โห รายการ บวกเจ็ดรายการ โอเค สองพันหก สองพันหก
พี่จำได้ไหมวันนั้นที่พี่มาช่วยผมกระทืบไอ้ตู่ไอ้ป้อมที่สภาอะ
โอเคโอเค โอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้กระทืบครับ ผมไม่ได้กระทืบครับ ผมไม่ได้กระทืบ ผมไม่ได้กระทืบครับ น้องชายนี่กูอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวคลิปมันจะอยู่ติดกูตลอดไป ไม่ได้กระทืบครับ น้องชายเขาโดเนทมาเองครับ ผมไม่ได้กระทืบใครทั้งนั้นครับ ผมโดนอย่างเดียวครับ โอ้น้องชายมึงหางานให้กูละ มึงหางานให้กูละน้องชาย จัดมา บวกห้า บวกห้า เฮ้ย เอ็ม ซี โอ้โห เชโก้ ไม่ใช่เชโก้ ซี เอ็ม โอ้ โอ้ ปวดหัวเลย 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 คันหัวไม่รู้เป็นอะไรครับ ตอนนี้ เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายครับ ไปเปิดรัวๆครับ คือดวงมันไม่ดีเลยนะ เปิดการ์ดมาแรกๆครับ แต่ขอนะ ถ้าเกิดดวงตรงนี้ไม่ดี ไอคอนกับบวกแปด ขอให้มันดีนะครับ เนต้า ห้าสิบล้าน เย็ดกระเบื้อง เย็ดกระเบื้องแล้วครับ เหมือนการ์ดที่มันแจกมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ เออ แต่เงิน M ได้เยอะครับ ต้องยอมรับครับไป โอ้โห สามสิบ เอ็ม อย่างเงี้ย ทุกคนเปิดไปมันก็เสียเวลานะฮะ อ่า งั้นผมขอไปที่ดาร์ฟห้าสิบก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอไปที่ดาร์ฟห้าสิบเลยแล้วกันครับ จัดไปครับ จึง โอเค โอ้โห แขนยาวอ่ะ เยมันโอโอซิลบัลลักครับ บัลลักบัลลักสี่ร้อยล้าน ก็แย่อยู่ครับ ก็ซาลามากุยอยู่ซาลามากุยอยู่เย็ดกระเบื้อง บัลลักอีกแล้วเหรอไอเวนเฮ้ย ผม ผมเป็นไรกับเยอรมันวะ ผม ผมเป็นไรกับเยอรมันวะเนี่ย คือผมงงว่าผมเป็นไรกับทีมชาติเยอรมันครับเนี่ย ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรกับทีมชาติเยอรมันนะ เยอรมันมาบ่อยมาก เฮ้ย ตัวดำๆด็อกบ้า โอ้ไม่ใช่ เวียร่าป่ะ เวียร่าครับ เวียร่า เวียร่าก็ดีกว่าเยอรมันเมื่อกี้นะ โอ้โห ไม่ได้ดีกว่าเลยเฮียกากว่ะ โอเค เบอร์สิบเอ็ด เช็ค พาเวลเย็ดเป็ด โอเค พันล้านนะ พาเวลเย็ดเป็ด พันล้านอยู่ พันล้านอยู่ โอ้ พันก็สี่ร้อยครับ สี่ร้อยล้านว่ะ ได้แต่นักเตะถูกๆครับ อุ้ยผมมีบวกห้าอยู่สองใบนะ งั้นผมขอมาที่บวกสามกันก่อนแล้วกันครับ ผมขอมาที่บวกสามดับร้อยกันก่อนนะครับทุกคน จัดไป จัดไป เฮ้ย เบอร์สี่อีกแล้ว โอ้โห ตัวซ้ำครับ พาทิกเวียร่าครับ มันอะไรกันวะ เอามาเกเลเล่ เอาโทษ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 มาเกเลเล่ โทษครับ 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 โอ้โห ไป เบอร์สิบเจ็ด โอ้ เม็กซิโก
พี่แว่นถอนพี่ออกจากมิตรหรือยังครับเหตุไปรับงานพรีเซนเตอร์อาหารเม็ดไม่ยอมให้หักค่านายหน้า
กูไม่ลุ้นละ พี่แว่นถอดพี่ออกจาก อาหาร พี่แว่นถอดพี่ออกจากทีมมิดยังครับ เหตุไปรับอาหารเม็ดเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ยอมรับให้หักค่าในหน้า เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมันหมา อ่ะมากูว่าเดี๋ยวกูซื้อเพชรดีกีมากินโชว์เลย ทุย คนน้องชาย โอ้โห ตีโบกูตัวยังแพงกว่าอีกไป
อาเทคยูตี้แผน
ไป พาทิกมาเกเลเล่เมื่อกี้ เบอร์แปด ใครวะ โอ้โห มูตินโญ่ โอ้โห ตัวยี่ เฮ้ย ทำไมมันได้ยากเนาะ การ์ดดีๆมันได้ยากมากเลยนะฮะทุกคน สังเกตไหมการ์ดดีๆมันได้ยากจริงๆนะฮะ คือผมไม่รู้ว่าดาพวกเฮี้ยนี่มึงดามึงเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงนะ มึงบอกกูดิ โอ้โห พี่ยาวลูกอีเลียวโด แปดร้อยเอ็ม มา โด โดแม่งไม่ออกเลยเนาะ มึงให้กูหาจากไหนเนี่ยโดอะ โปรตุเกส หลุยฟิโก้ เอ้ย หลุยคอต้า โอฟิโก้ โอเค โอเค แปดร้อยเอ็ม
อยากเห็นพี่ตีบว้กครับพี่
โอ ย โอ้ย ได้ครับ เดี๋ยวพี่ตีบวกครับ ได้ครับ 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 พี่ตอนนี้พี่ท้อแล้ว น้องสั่งอะไรพี่มาพี่ทำหมดเลยครับ มา ดาบยี่สิบ ต้องโด โอ้ กูไม่ได้เอาโกออก ไอ้เหี้ย อันนี้โง่เองครับด่าได้เลยครับเชิญด่าได้เลย อันนี้เชิญด่าได้เลยนึกว่ามันจะไม่มีโกรีบเปิดครับเชิญด่าได้เลยครับอันนี้ยอมรับผิดเลย เออ ทุกคนครับ ต้องมาแล้วนะครับ ดาบร้อยห้าสิบหวังยากอยู่เหมือนกันนะหวังตัว top top นะฮะ เออ เออเบอร์สิบเออเยอรมันอีกแล้วเหรอ ซี ดี เอ็ม มาเทอุสหมื่นห้ามาเทอุสหมื่นห้าวู้ฮู้ วู้ หมื่นห้าครับหมื่นห้าโอเคแพงกว่าตำนานอะอะ แพงกว่าฟาวเลอร์สิบเท่าอะอะ แพงกว่าฟาวเลอร์สิบเท่าครับ โอเคแพงกว่าฟาวเลอร์สิบเท่าโอเคอยู่ แล้วอุ้ยศพผมผมมีดวงถูกชะตากับไอ้พวกนักเตะเยอรมันเยอะมากนะสังเกตป่ะนักเตะเยอรมันมาบ่อยมากเลยครับ คือใจจริงผมไม่ได้อยากได้นักเตะเยอรมันเลยนะแต่แม่งมาบ่อยสัสสัสรัสเซียไนจีเรียโครเอเชีย and สิงคโปร์ครับ จับไป ผมรอหลังฟ้าเหมือนเดิมดีกว่าหลังฟ้าไอตัวพวกที่นี่ต้องเอาออกไป เผลอๆผมว่าต้องเอาออกว่ะแป๊บนึงนะผมผมผมขอโทษนะแป๊บนึงผมว่าต้องเอาออกหน่อยว่ะ มันเกลือว่ะมันน่าจะเกลือนะพวกเนี้ยเนาะ เกลือครับเฮ้ยมินามิโนะเอาอยู่ดิโอ้ แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ขอบคุณครับโดเนท
เห็นพี่สตรีมเกมเยอะแบบนี้แฟนไม่บ่นหรอครับแล้วจะบอกแฟนยังไง
เห็นพี่ stream เกมเยอะอย่างนี้แฟนไม่บ่นหรอครับแล้วจะบอกแฟนไงพี่ตกไปแล้วครับแฟนพี่ตายไปแล้วพี่เตะตัดขาในห้องน้ำอ่ะเมื่อเช้าครับร่วงหัวฟาดโถส้วมครับตายไปแล้ว ตายไปแล้วครับ เฮ้ยแล้วมินามิโนะผมอะ ผมขอเอามินามิโนะก่อนมิ มินา มินามิโนะนี่เอามินามิโนะเข้ามาเอามินามิโนะเข้ามาก่อนครับทุกคน จัดไปสรุปกูเปิดได้มินามิโนะเลยไม่เอานะ โอ้โหสตาร์ทขาวเบอร์เก้าเก้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวดีแน่นอนฝรั่งเศสกองหน้า โอ้โห ดาบร้อยห้าสิบกูได้แมทเทอุสหมื่นห้าดาบร้อยกูได้ห้าร้อยเอ็ม ตัวเหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ทุกคน โอเค โอ้โห มาครับไอคอนครับ ไอคอนอีกสองใบครับไอคอนอีกสองใบครับไอคอนอีกสองใบครับ ใบแรกนากาตะมึงมาเลย นากาตะมึงแน่จริงมึงมาเลยเอาจริงก็นากาตะถ้าเกิดมึงแน่จริงนะมึงมาเถอะ มึงแน่จริงมึงมาเลย
ด่าไอบิ๊กดอนหอยหลอดให้หน่อยครับว่ามุงมันลูกอีดอก
<laughs> มีคนบอกให้ด่าบิ๊กลูกดอนหอยหลอดชิบหายไอ้บิ๊กดอนหอยหลอดมันเป็นมาเฟียน้องเฮ้ยพี่ด่ามันไปพี่โดนยิงแน่ไปเปิดทีเผลอครับเปิดทีเผลอเปิดทีเผลอด็อกบาร์มา เออไม่ใช่ด็อกบาร์แต่เป็นกาก้าอุ๊ย อังกฤษฟาวเลอร์ไม่ใช่ ซี เอ็ม เจอราร์ดโอเคโอเคโอเคเจอราร์ดโอเคห้าพันเองอ่ะ ห้าพันเองอะ แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้ขนาดพวกแบบกากๆใช้ลิ้นเปิดการ์ดโอ้โหโควิดจะมาครับตอนนี้อย่าเล่นสกปรกครับเดี๋ยวโควิดมาครับจัดไปครับใบต่อมาครับ
ใช้ลิ้นเปิดการ์ดครับเชื่อผม
ใบต่อมาไอคอน เอฟ ดับเบิลยู บวก เอ็ม เอฟ คือเอาจริงนะนากาตะแน่นายแน่จริงนายก็ออกมา อันนี้ผมพูดจริงๆนะ นากาตะนายแน่จริงนายออกมา นายแน่จริงนายออกมาเลยนากาตะ หีโตชิเดะนากาตะนายแน่จริงนายพูดมาเลยว่านายอยากมาอยู่กับเรา แป๊บนึงนะครับทุกคน แป๊บนึงนะ ไป ขอเงียบผมขอเงียบ อังกฤษฟาวเลอร์ กูช็อก กูช็อก เหี้ยกว่านากาตะอีกมั้งเนี่ย กูช็อกเลย เหี้ยกว่านากาตะอีกครับ แม่งเหี้ยกว่านากาตะอีกครับทุกคน มาครับเรายังมี ดับสองร้อยของปีฮอตนะดับสองร้อยของปีฮอตคือเอามันมากู้หน้าผมหน่อยเถอะมึงกู้หน้ากูหน่อยเถอะกูขอร้องครับกู้หน้ากูหน่อย นะ กู้หน้ากูหน่อย ผมขออนุญาตคัดนักเตะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนหลังจากผมคัดนักเตะครับคัดนานมากครับ คือโอ้โหคัดจนปวดหัวครับอันนี้จริงๆครับก็ขอบคุณหน้าแชทหลายๆคนที่ช่วยกันคัดแบบใจเย็นๆด้วยนะ คือที่ต้องคัดอะเอาจริงนะมันก็ควรจะคัดแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนด่าไงเดี๋ยวมันจะโดนคนเขาด่าว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่คัดเลยวะมันก็ต้องคัดกันหน่อยครับ มันก็ต้องคัดกันหน่อยครับถ้าเกิดไม่คัดเลยมันก็ใช่ไหมคือถึงแม้รู้แหละว่าว่าเลทอะตัวดีๆมันก็ได้ยากครับแต่อย่างน้อยมันก็ได้คัด แต่อย่างน้อยมันก็ได้คัดครับมา ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ไม่มีอะไรมากขอแคปรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานหน่อยครับ ขอแคปรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานหน่อย โอเคครับ คืออันนี้ผมบอกเลยสัญญาเลย ถ้าเกิดได้แบบพวกตัวท็อปสิบพวกเนี้ยนะเนี่ยเนี่ย โยฮันคัพหรืออะไรเงี้ยโดอะไรเงี้ย เชเลอร์ยูเซบิโอกุลิตอะไรเงี้ย กูเซิร์งเลยกูเซิร์งเลย มา มาดนตรีมาเอฟเฟกต์ตอนนี้มาแล้วมาแล้วใจกูมามือกูทองแล้วมือกูทองแล้วมือกูทองแล้ว ผมขอหลังฟ้าอีกทีนึงนะ หลังฟ้ารอหลังฟ้าครับทุกคนรอลงตรงนี้หลังฟ้าครับ เมื่อไหร่มันจะฟ้าเนี่ยกูเก่งมือรอนานแล้ว เก่งมือรอนานแล้ว ฟ้าดิ ไป มา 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 ไม่ใช่โก เฮ้ย เบอร์ เบอร์ตัวเดียว เบอร์เลขตัวเดียว อิตาลี บักโจ ไม่ใช่ว่ะ ซี บี เฮีย บาเลซี่ หกหมื่นเก้าพันล้าน โอเค โอเค หกหมื่นเก้าพันล้าน ไม่แย่นะ ไม่แย่ครับ ไม่แย่ หกหมื่นเก้าพันล้าน ผมบอกเลย ผมบอกเลย หกหมื่นเก้าพันล้าน stat ดีด้วย stat เยอะ stat เยอะ stat เยอะครับ stat เยอะ stat เยอะ โอเค โอเค โอเคครับทุกคน โอเค โอเค การเปิดตัวนี้ของผมสำหรับผมนะ ผมว่าคุ้มเลย คุ้มเลย คุ้มเลยครับ คุ้มเลย ไปไปไป เปิดขั้นดวงมาโอเค ก็นี่นะครับ ทุกคนครับ ที่ผมได้ครับ ก็ คัดกันมานานครับ ขอบคุณทุกคนครับ ที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ครับ ขอบคุณมากครับ